มั่นใจอยู่ว่ามันสิได้นกนะ
บ่ได้ลูกได้เมียก็บ่ดีนำหมู่นำกอง
โอ้ ได้
เจ้าเห็นบ่ว่ามันมีบ่จ้ะ
บ่เห็นจะได้ข้อยไปรอยิงกระป๋อมมื้อนั้นผมอยู่ตังยิงเขาเก็บ
ยังซิด
บ่าวสกลคนมักม่วน
และสนะ
แม่นเด้อบ่าวซิดเด้อฝากบ่าว เอฟ ซี บ่าวซิดนี่เด้อ
เห็นบอกคอยบอก
บ่ได้นี่อมขี้มาพูด
ตัวไหน
เพิ่นการันตีแล้วว่าต้องได้มื้อนี้คันบ่ได้
อมขี้มาพูด
เอาไปใส่ก็ว่าเอาซะบ่เนี่ยแต่ตัวเองยังรับบ่ได้ ถ่ายคลิป
คือกันเลยกับไข่ไก่ อืมก็คือกัน
แซ่บบ่เอาโยสวัสดีสบายดีเนาะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซิดสองแสนสี่
สบายดีมื้อนี้เราสิไปหาของแก้ม
เออซึ่งว่ามื้อนี้เนาะเขากินแบะเนาะแต่ว่าข่อยมาบ่ทันนะว่าสกลกินเบิดปลา
ของแก้มเบิดแล้ว อืมก็เลยต้องไปหาของแก้ม
ของแก้มเบิดบัดนี้นางไปนางมากอะของแก้มเบิด
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป
เบิ่งมันมันเหมือดมันเหมือดหาหาก่อน
สองสาม
ของแก้มเบิดก็ได้สิว่ามีแผนสิไป
ได้ที่แท้เขาเต้นได้
มีแผนสิไป
สิไปจับจิ๊บจุ
จับนกเนาะก็เนาะ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ก็สีซุ่มยุ่มๆแน่ได้นี่สิไปจับนกก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนบ่าวสกลว่ามันสิได้บ่ไปหานก
อู้จันซิดมาอำลังก็จับกล่องจับหยังหน่อยเนาะบ่ได้ถ่ายตอนเห็นแบะของเขาบ่จ้ะ
บ่บ่ทัน
บ่ทันเนาะ
เนี่ย
โอ้มาทีหลังลังกลัวเด้อเนี่ยนี่
บ่ถ่ายดินๆไปพอได้ลงไป
พอได้บ่ให้ YouTube มันหลอกยาวบ่เนาะ
อืม ขอดึง เอฟ ซี บ่าวสกลคนมักม่วน
ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้กำลังทะยานสู่
อุ้ยอุ้ยเจ้าแหละ
<laughs> ไปเดี๋ยว
หายไผหายไผโอ้
โอ้หายแล้วหายแล้ววะ
ไปจักมันเจ้าเนาะ
ไปไปเมื่อไปเมื่อเมื่อเนี่ยนี่เว้ย
หายแล้วเว้ย
ไปแล้วไล่แหละไปไปไปลุก
เมื่อ
ไป
ลุก
ไปไปไป
ลุกไปอีก
ลุกพอลุกพอลุก
อยู่ดีกับว่า
โอ้ยน่ะมันไรเรื่องนี่มันก็มื่นเนี่ย
อยู่ดี เออ
โอ้ตี
หายแล้วเนาะ
มันลื่นนะ
ปากอยู่งงงงงอยู่
ทุบแก้วแตกนะ
ตอนนี้ก็หาอีหยัง
พาไปหยอกซ้ายหน่อยนะ
ฮะ
พาไปหยอกซ้ายหน่อยเพราะว่าคลิปข่อยทะยานสู่สามพันนะ
ดอกสาวอยู่สาวอยู่ใช่อีกบัดนี้
<laughs> เอามือหนาเด้
นี่มาตัวแม่เนี่ยเดี๋ยวจะ
บ่
โอ้ย
บ่าวนี้
มั่นใจอยู่ว่ามันสิได้นกนะ
บ่ได้ลูกได้เมียก็บ่ดีนำหมู่นำกองน้ำเนาะ
โอ้ ได้
เจ้าเห็นบ่ว่ามันมีบ่จ้ะ
บ่เห็นจะได้ข้อยไปรอยิงกระป๋อมมื้อนั้นเด้เต็มอยู่
อย่าว่า
เอ
กลางเว้นบ่
อสิพาเบิ่งเออ
มันก็บ่ได้นอนหั่นติ
นอนหัน
แม่นบ่
เสื้อข่อยนะ
มั่นใจอยู่ว่าสิได้นี่
ผมบ่จักคือกันเพิ่นชวนไป
เสื้อข่อยโลด
เชื่อเจ้ารถบ่
อืมเสื้อข่อยก็ไอ้บิ๊กโลด
เสือ
หมายเงี้ยตา
ตอนนี้กำลังเฮ็ดอุปกรณ์
เห็นอยู่บ่
อ้าเฮ็ดเสมืออาชีพว่ะ
ตอนมือนะครับโป้งเยอะนะนะโป้งอยู่ตังอยู่นะมีคนเก็บ
บ่าวสกลคนมักม่วน
ยางซิดผม
เกิดพูดไปใช่ปะ
และสนะ
แม่นเด้อบ่าวซิดเด้อฝากบ่าว เอฟ ซีบ่าวซิดนี่เด้อ
น่ะเห็นบอกคอยบอกคอยบอกเพิ่นนี่ไม่มันจะบ่ติ้งเห็นบ่นี่
โอ้คักๆๆๆจะ
โอ้แผนดีเนาะ
นี่ไม่ไม่มันจะบ่ติ้ง
เคย
ไอเดียเนาะ
เออเอ้านี่เฮ็ดอีกนี่
เห็นบ่ เฮ้ยพวกเจ้าอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมึงได้ อ่ะตัวนี้ตัวนี้
แสดงว่าจะ
ต่างกันนี่บ่
จะเคยอยู่ตลาดดาวเรือง
อืม
แม่นโอ้
โอ้ไอเดียดีปะนี่ไปแปลงรถคักได้
เนาะ
ตาเห็นเกิดเขาไปตะ
กล้าว่าสิได้อยู่บ่ไงมื้อนี้
โอ้ยได้อยู่แล้วคอย
นี่ก็ใส่อีกไหมนึง
เจ้าเห็นบ่นกฮะ
เห็นแท้เพราะว่าคอยมีอ่า ตาทิพย์เด้
<laughs>
เออที่
ตอนนี้ของแก้มเบิดเนาะอ้ายเพิ่นว่าหาวิธี <laughs> หาของแก้มเพราะว่าเงินสิซื้อก็เบิด <laughs> หาของแก้มเอา
เกิดกูไปใส่วะ
ถือเลขก็บ่ถือ
<laughs> นั่งท่าลุ้นเลขว่าสิได้กิน ว่าสิได้กินเงินเลขคักๆ
เอาไปสู่เกิบอิหยังล่ะ
เกิดกูใส่
สีใดสีแดง
ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะ
หนึ่งสอง
เขาใส่ไปประจัก
พาเขากำลังไปซื้อกาว
ซื้อข้าว
ติดหนูอยู่
เออ
เก้าซื้อเก้าก็เท่าไหร่สิบโมงจักเขาสิเปิดได้บ่
แม่นว่ะ เขาเปิด
เก้าโมงเขาเขาย่านเขาปิดอ่ะ
ญาติไปซื้ออีก
แมน
ไปเดี๋ยวถามเบิ่งก่อนเว้ย ตึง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 เนอะตึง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 
เอ๊ะก็เกิดมันก็มีเลย
เคาะเคาะ
อ่ะ ยังเขาบ่เฮ็ดของของเอาก็ได้เอาไปแล้วเนาะ
โคกในกะลาย
มีไฟโคมเลย อะไร
โคกมาไว้สิ
อะไรเด้ อะไรบ่มีบ่
แบะกับโอ้ยแบะกับเบิดปลาเนาะ
ตะโกนเฮ็ดเฮ็ดแบบง่วงแมงป่อง
ก็เลยว่า กินนกก็ <laughs> อ๋อ
จงให้บอกเดียว
ตีตีเอาเออ เออจงให้เคี้ยวเนาะซั่นน่ะแล้วซั่นน่ะ
จะบ่ได้จ้วงไอ้อันนั้นบ่
อ้ายนั่งอยู่
มันจัก
เอ้ยว่าจัก
โอ้ดินกลางหน้าอย่างนอนเลย
นี่ครับ
ลืมจิบจู่
ป้าเราจนสิมื่นบ่ขึ้นเลย
เอิ้งเอิ้ง
อย่าว่าเถอะเว้ย
คือมาได้จิบจู่คักทวะ
มีตู้ไว้หรือว่าตะโกน
ยื่นท้าก้าวเนาะไปหาสื่อก้าว
มาสื่อกาวแล้ว
มาสื่อก้าวที่นู้นเนาะทุกคนโอ้
โอ้บังเอิญเปิดเนาะ บางกายมากมันก็รอดเนาะ
เก้าโมงสิบโมง
โอ้ที่หามัน
จันจรมาสื่อว่าบ่มี
โอ้สูดีได้สื่อน้ำงานเบียดเท่าไอ้น้องเบียดเท่า
ถ้าจีนติ
สิบพันบ่ได้เนาะ เจ้าคนเบียดแล้วคนจีน คนเบียด เอาเมียล่าวะ โอ้ข้ากว่าของน่ะ
บังเอิญเราเปิดหาเนาะทุกคนเนาะ
อ่ะที่หามา
จันจรมาสื่อเทื่อนึงว่าบ่มีเขาปิด
ใจละลาย โอ้ เราว่าของเราหัก
หลายปีเลย
เจ็ดแปดปีว่าอยู่ได้ เอาเมียอยู่ได้เจ็ดแปดปีแหละ
โน้
สามสี่ปีโอ้เรายังเบาล่าถองเลยนะก็ย้อนคนลาวไปอยู่เวียดอยู่จีนยังเบาบ่ได้เนาะ
ปีปีเออ
กันบ่เฮียนนี่นะภาษาลาวมันสื่อสารกันง่าย
ง่ายมันเข้าใจง่าย
ไปขอบใจได้เด้อไอเบียดเด้อ
ไปเฮา
โชคดีครับ
มีแต่กลับ
โชคดีแล้วว่าอาทิตย์
โชคดีเนาะ
เบียด
อ๋อได้มาได้เนาะ
วิกมึงเหมือนกัน
กล่าวเฮา ไป
โตโต
ออกเดินทางได้
ซื้อรถตู้ไม่เด้อวิกสิได้รถแรกขึ้นหาแก้ว
หิวข้าว เอ๊ยยังไม่หิวข้าวอยู่
เดี๋ยวเขา
โอ้ยกูได้ไปหรอก
เจ๊เจ๊เจ๊ไปก่อนก็ได้ได้จำให้ก็ได้
สิโอนเงินให้
ทอดนกด้วยไอ้ซิด
เออวิ่งโอนขึ้นไหนอยากไปดอก นอนนอน
อืมเอา
กราบสวัสดีเนาะทุกคนว่าสบายดีแล้วเนี่ยสิไป ติดเนาะ
อันบ่ได้นี่อมขี่มาพูดเสร็จหนา
ก็ได้
เพิ่นการันตีแล้วว่าต้องได้มื้อนี้คันบ่ได้
ก็โลด อมขี่มาพูดใส่หนากู
เอาเป็นอย่างอื่นมาขอยเป็นผู้
ไผล่ะสิ
เป็นผู้พูดซะขอยสิเป็นผู้ยืน
นี่แหละ
ไปดิ
ใส่หนาไป
ออกเดินทางเลยเนาะ นี่ก็
บ่ได้อีหยังโอ
อุปกรณ์
้
ไปได้ปะ
จับนก
ไปบ่
บ่นะ
ล่านก
ใช้ใช้ยังอุปกรณ์
เดี๋ยวมันไป
บ่ไปดอก
เออ
โอ้เฮ็ดเองบ่นี่
นี่ก็
คือ
ก้าวเนาะ
ไฟสองไฟซ้ายบ่มีบ่
กาวติดนก
บ่แม่นเด้อ <laughs> ก้าวเนาะ
อืม
ละไปวะละ
เออไฟฉายเกิน
แพนด้าไปบ่ลูกไปบ่
ไปวะ เนี่ย
อีกอีก เสือกระทิมอีก มึงเห็นมันเบิ่งเลยบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุปกรณ์จับนกรีวิวบ่ฮะรีวิวอุปกรณ์จับนกไง
เนาะรีวิวเนาะนี่ก็ เสี่ยวก้าวไอ้ท่าเท่านี้เนาะ
อืม
เบิ่งเรื่องไฟฉายมีนะในรถ
แล้วก็
เอาไฟซ้ายนะมันจึงเห็น
แล้วกลางอย่ามันเงาะ
ตั้งกล้ายันหมอบ่เนี่ยนี่ก็บ่แม่นไอเดียของเราเนาะไอเดียบาวดี
<laughs> อืม
อารี
เด้มันจังบ่โกงแห้ง
คอยเลยเฮ็ดไว้
เด้ให้มันเป็นดันไว้เด้
เออมันก็จังบ่อ่อนเนาะซะเนาะ
นี่ แม่นอืม
โอ้สุดยอดเนาะไอเดียจากอะ
เฮ็ดเป็นไม้เบ็ดก็ได้หั่นน่ะ
โอเคเนาะ
<laughs>
ไปมีแต่ถามเป็นตอนเป็นเบิ่ง เรายังหาไฟเราอยู่
ไปติของแก้มเบิดแล้วก็ไปติไปหาของแก้ม
ฮะ
ไปติไปหาของแก้ม
ไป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 
ไปโน่น
หาของแก
ไปที่ปะ
ของแก้มเบิดแล้วก็ไปหาของแก้มไป
หมอนี่สดทองลูกสองเสือเลย
เออกินเก่งนี่หน่อยๆเนี่ย
ไปจันจอนจันจอน
นะ
ได้ละไฟเฮาสิมีแต่ว่าไฟโคมเฮาก็บ่มี
กินข้าวน้ำ กินน้ำน้ำ สามสี่น้ำกินน้ำ
ขอให้ไหลเนาะแม่เนาะหวังว่าให้มันไหลเนาะเพราะว่าของแกะเฮาเบิดตอนนี้เราต้องหาให้มันไหลได้มื้อนี้ บ่ได้อันนึงก็ต้องให้มันไหลอันนึงเนาะอย่างน้อยก็ตัวหนึงสองตัวซะเนาะ
อย่าตุ้ยแม่ตะกี้กูยังจ่อยอ่ะ
ไป
กูกินยากินกิน
ไปไปแพนด้า
ที่กูกินขึ้นแต่หนากูไปใช้กูก็ท่วง
ไปลูกไป
นาเล็กอีกเหรอ
อยากกินข้าว
อืม
อยากนอนอยากกินข้าวอยากนอน
พุกน้ำเสียเวียด
ไปฮอดที่บ่ได้เนาะ
อืม
พวกน้ำเสียเวียดมันบ่เนี่ย
เออ พุกน้ำเสียเวียด
ไหลมาใช่เนาะ
เออกูกินข้าว
สี่สิบบาทได้
เออเนี่ย คอยนี่บ่ละคอยได้
เอายังไปขายอยู่ใส่ไฟเฮาสิมีบัดนี้บ่
เห็นใส่แฟนนี่แหล้ว
ใส่แฟลชเอา
คือว่าโอ้ยหามึงแม่นว่าหลังหมด
อืม
ล้างรถเนาะ
อยู่เนี่ยเด้อ
ร้านชายแพนด้าก็ไปนำเนาะ
นี่เฮ็ดโน่นนี่
มีบ่าวโยแล้วก็บ่าวเอ
น่าใส่
โอ้เติมแก้วสวะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
คักใช่ปะ
โอ้ขี้ฝุ่นพุ่นน่ะว้ายขี้ฝุ่นแล่นผ่านกล้อง
เอามันไปยังมา
พวกเจ้าก็จะย่างเตะฝุ่นได้
บ่บ่เอาบ่เอายาวมาก็ได้
มันง่ายเหรอ
หมูปลาเนาะพี่เนาะ
ต้องจับมันสิเต็มก่อน
เออแม่นบ่อ่ะ เราสิเดินทางไปก่อน
มีแต่ไปเบิ่งอยู่พุ่นพุ่นแหละ
ไปเป็นซิก
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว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 
พอแล้วเนาะ
ก็ซื้อ
ทุกคนเนี่ย ต้นมันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีนกบ่
มันบ่เห็น
มันจะได้หั่งเต็ม
มันก็อยู่
ที่
มันเด้หั่งเนาะ
โตนกเขามีอู้มันมีไฟโคมเนาะมันบ่เห็นที่
ซึ่งสิถ่ายคลิป
บ่าวิ
เฮ็ดจะได้เอาถือถือโทรศัพท์ไต่ขึ้น
มันก็ไปแต่ว่าเขาตี
มันเด้หั่งมันเด้หั่งเนาะ
เออลังนกแท้นะ
ลังแท้เลย
มันจะจับแถวงาวมันน่ะ
โอ้โคมบ่มี
คันมีมันขาวเหรือเพื่อน
ป๊บไฟฟ้าจะหอดนี่เลย
ใช่ใช่ โอ้ โอ้ บ่ได้ดอกนกกันไล่กบแท้เลย
เห็นบ่เว้ย
กบไป
กบอะไรอ๋อเรือเสียงดัง
มันจะจับอยู่ปลายตีนมัน
เรืออันของเขาห้างบ่
อันหูหักไหน
มันบ่มีโคมนะเนาะคันมีโคมเนี่ยใส่
โคมเห็น
บ่มีโคมเจอแต่ปากขาโทรศัพท์
ย่างมาซื้อโคมบ่วะ อยู่รักแปด
ไปนี่พอดีเขาขายพันธุ์รัก
อยู่รักแปดไต่
เนี่ยให้คอยนะคอยสิขึ้นนะ
โอ้เสียนแล้ว
เซียนโยเซียนโย
อยู่ดิ
เซียนโย
เนี่ยให้คอยเนี่ยให้คอย เนี่ยให้คอยนะทางคอยสิจับขึ้นนี่
เอาเอาเอาเซียนโยขึ้น
มาสิอยู่คน
<laughs> คำปึ๊บกบกบเต้นสิสิมือบ่ได้เลยสิ
เอ้ยมีแฟน
คนหาหกปีหัว เอาอีหลี
โอ้โอ้บินไปแล้วบินไปแล้วเมื่อกี้นี่
แน่นอน
เออเออเออ
มันหลายยังวะเขาเงี้ยงไฟหลายพูดนะนี่
บินหนี้บ้องนั่นน่ะ
แม่น
จะเห็นบ่
เออเห็นตัวหนึ่งบินไปพุ่น
เลย
เอ้า
บ่แม่นมันร้อนขอบนั่นแหละบ่
ยังผม
โอ้ยก็ก็บ่แม่นให้ผ้าผ้าต้นไม้นี่
อย่าว่าด้วย
ยังมันเห็นบ่
อันนี้หัก
คันมีมัน
กำปางไป
มันสินอนใส่
กำหักกำปางไป
กำงูเขียวไว้อันโอ้ยมันชักจะว่ากำงูเขียว เขียวเขียวหางใหม่ทำไม
กำหัก กำกำปางหัก
ยันหัก
หักหรอ
โอ้ยตรงตรงมันเนี่ยเว้ย
หักหรอก
บ่อย่าว่า
นี่จะได้เอามือหนึ่งขาบโทรศัพท์บ่เออมือหนึ่งขาบโทรศัพท์บ่ไปแล้ว
ปลา
ปากขาบโทรศัพท์บ่
ปลาเลยโดดมันสองมือโดด
เอาโทรศัพท์จะได้
ทำไป
น่าจะมีโค
หรือว่าเอาไปย่างสายไฟมาเป็นอย่าง
หืม
คือว่าสอดสบเว้ยสอดสอดปานสอดสีกกมัน
ไอ้หมอโยนไอ้หมอโยนยืนอยู่
ลิงขึ้นไปมันก็เห็น
นี่เหรอ
เออ มันบอกออกว่ะเร็วเร็ว
โอ้
ไปแล้ว
พอเลย
ได้ไงวะ
มันคนละทางกัน
โอ้ยทุกคน
ห้างมันปินออกเบื้องนั่นโห
เบอร์บ่คักแล้วอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่จะได้มันอยู่ตัวเดียวสิ
ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โห
มันขาดอย่างเงี้ยให้เขาถ่ายคลิปเด้
อืม
มันมีโค้ง
มันไม่ท้าทายหน่อย
จับกระป๋อมนะ
มันบ่เห็นสำนะ
คลิปจับกระป๋อมสบาย
กลางคืนยังจับง่าย
เออกลางคืนนะมันนอนเงาสง
เนาะ ข้อตบ
ฝนฝนตกใส่แห่งงามกลางเว้นเป็นกลางคืนแห่ง
อกอยู่ได้ฮะ
ดึงหางก็บ่ไป
ทำเรื่องแสงว่ะ
มีแต่แก้ขาเฮ็ด
ไปแหละ
ไปแล้วห้างไหมห้างไหม
นี่ บรรดาบ่ได้ดีนกซ้ำ
เอาแนมเบิ่งบ่เห็นมาปกติกูเคยไปยิงนกครับมันจะจับแถวงามันลำ
บ่บ่เห็นบ่
มันนุกมันบ่หลาย
ตาบอยู่นะ กกนั่นน่ะจะมีเนาะ
ไปแต่สองทุกคนไปแต่สองโต
คันนุกมันหลาย
นี่ไปอีกแล้ว
นี่
อยู่นี่แน่โตที่สาม
ได้บ่
ไปแล้ว
อ้าว
โอ้
สั่นมั้ย
ไม่ได้แหลกครับ
จับไปถึงขอยไปสั่น
คันนุกหลายมันก็
ไม่ได้แหลกครับทุกคน
ฮะสัตว์เอานก
แสดงว่ามีทุกห้าง มันอยู่ในห้าง
จัดเลย
จับปากกันไปจับปาก
อืม
นี่ตัวนี้นี่อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งซะให้
กัน
อืมเอา
ประกอบคลิป
ให้ไปให้เอาไปทายกันวะเฮ็ดทานกเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปั่นไปสื่อ
ไปแล้วตัว
จะยืน
เก่า
นี้ให้งานหน่อยๆอ่ะ
เข้าเข้าลงมาลงมา
เห็นอยู่บ่เนี่ย เดี๋ยวไปติด เดี๋ยวไปใส่
เว้นแล้วเหมือน
โอ้ปั่นหนุกพวกหลายๆ
มันบ่เห็น
โมโยเว้า
นี่ห่างหน่อยดิ
โตมัน
กูนะบอก
อ้าวใส่ทาก่อนที่คนเดี๋ยวไปใส่หน้าปก
ไปไหนว่ามันเห็นหุ่งบ่
มันก็บินไปตาม อันนี้มันนี่แหละ
เอาผ่ามาปั๊มได้บ่บ่
บ่เห็นเนาะบ่อยู่ขึ้นเทิงพู้น
บ่เห็นดอกมัน มืด
ไม่
อยู่เด็กแบน
โอ้ไม่อันนี้พลอยเป็นพลอย
อ๋อตรงไหนตัวหนึงเด้อเพื่อสิมาเฮ็ดจังซี่ใส่หน้ากล้องเนี่ยอ๋อพื้อปีกใส่จังซี่
นี่
โอ้
เฮ็ดแต่
ก็งาจำนั้นหนึ่ง
จับซื่อๆกับหัก
มึงก็จับงอๆสิให้จับชื่อนะ
โย อย่า โยอย่าสิได้ให้เอานกอยู่ Google มาเฮ็ดจังซี่ว่าใส่แล้วถือเดี๋ยวถือพื้อปีกออกแต่ มันสิได้ค้นหานกอยู่
โอ้บ่โยสุดยอดเลยว่ะ
Google สุดยอดนี้จักหน่อยบินออกเลยถามได้ทุกคนบื้ออันนี้ตัวหนึ่ง
ตัวมันบินออกเมื่อกี้เดี๋ยวบ่จักโทษตำอิดกูเห็น
งาโยอยู่ตีนมึงนี่
ใช่
ดิ
มีงานนี่ มีห้างหนึ่งอยู่นี่
อัดปากมันไว้
เอ้า แม่นบ่ฮะบินไปทางนั้น
เออเออเมื่อกี้เนาะ
ไปทางไหนมา
เอามาพี่ได้เอาพี่ได้
เห็นอยู่เลย
ไปแล้วได้
มันถ่ายมาเอาไปต้ม โอ้ มึงเขาเห็ดเทือนมึงสิมึงสิหมักไว้อยู่
สมหมดเนี่ยนี่เอาถือกันนะที่ถือกันหน้ากล้องนะที่ โอ้นี่ครับทุกคน
ใช้แต่หูมันฮะ
ดังนก
นอนรับพันดีแล้วก็เป็นมากเนี่ยเนาะ
มีบ่จักมึงมึงฮะ
โอ้ย
หูยังมีระวัง เอ้ยลูกใช่
ลูกมัน
เฮ้ย
โอ้ลูกเต็มอยู่
ลูกทุกคนมัน
ไข่
ไข่งูต้ม
เอ้ยกลัว
ต้ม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 
เอามาสู้เอามาสู้
โอ้ยคุยกูกล้าจับมึงเจ้ามาไหน กูหยันลูกมันกูหยันลูกมัน
เดี๋ยวดุมัน
ยานลูกนก
ไข่
ไข่
กูไข่ใหม่ๆเดี๋ยวนี่
โว้ย
เป็ดไข่ลูกกินไป
แตก
เด็กยังอุ่นๆอยู่
แตกตัวนี้ต้องบอกว่า ไข่แตกมา โอ้บรามาเด้อทุกคนเลยมันเป็นสิ่งของเฮาเฮาหากินหายาก ไม่ใช่ภาษามาสิเด้อ
บ่เบิกบ่เบิกแผนนี่
เอาใช่ปะ
เอาเลยไม่ลงว่าเลย ใส่เข้ามาเอาสบอเนี่ยแต่ตัวเองยังรับบ่ได้
คัน
สุดท้ายคลิป บ่ได้ถามเนาะทุกคนนะ ตัวหนึ่งกับบ่ได้ไม่แต่ว่าไปหาเซิร์ชเอานกใน Google มา
เอาไปต้มนะใครเคยอะไรต้ม
เออเฮาได้เอาเด้อเด้โตมัน
ต้มต้ม
ตบเนาะ
คันแม่มันกลับมาก็บ่เอาคือเก่า
ตายยัง
นก
เดี๋ยวได้อยู่คนมัน
อุ่นๆซีเมนต์มันบินออกหนึ่ง มันเอาคนเป็ดมาใส่
อืมมันขาบมาดิ
อ่าทุกคนมันจะเอาไปต้มกิน
มึงไปต้มชะหมอนะ <laughs> มาปั้นกันกินเดี๋ยวนี้ก็ได้เด้
เออ ใส่คลิปเลยเนาะ
ต้มชะหมอนะกูนะแล้วก็มาตอกเบิ่งแจ๊ก
ไล่ไข่ไดโนเสาร์
บ่แล้วบ่เบิกทุกคนนะ
บ่เบิกบ่เบิกว่านั้นโอ้ยไปซื้อก้าวซื้อแก้วขี่รถไป
มึงอันนี้
จนเมื่อย
บ้านนั้นเที่ยงเที่ยง
ได้ไข่มันเนาะ
ไล่ไข่
บอกกูเคยไปติดมันคือหลายว่ะมันจับเต็มกกอยู่เด้
ว่ามันต้อง
นี่หั่งนะครับว่ายังหั่ง
มันก็เป็นบางโกกแหละเป็นบางกลุ่ม
เออลองไปเบิ่งโก๊กกันบ่ว่า
ยามแรงคันมันห้องแจ้แจ้แจ้มัน
ก็หลายเนาะ
ตอนมันกำลังสินอนเนาะ
อยู่ในอันนั้นนะ เออยามแรงนี่นี่
มัน มันบ่ทันเข้าหั่ง
ว่าจะเล่นพูดแต่
อะจะได้เฮาเอามันได้เพราะว่า
ได้
อืม
คันเอาไปใส่คืนมันก็บ่เอาคือเก่าแม่แม่นบ่เอา
บ่เอาแล้ว แม่น
ได้อีก
ก็อย่าดราม่าเด้อทุกคนเด้อมัน
ต้องเอาเอาไปกินอืม
เป็นของที่เราหากินเนาะ
อืม
เราหามาเพื่อกิน
อีหยังน่ะ
คันเราบ่กินเราก็ตาย
มาดิ
เอาบ่กบเอาบ่กบ
โอ้ย
<laughs>
เออโมอยู่เฮ็ดจังได๋บ้างมันกำลังอุ่นๆนะเฮ้ยเนาะ
อุ่นแต่ว่ามันออก
มันกำลังพักอยู่เลยนี่
ไข่นะฮะ
มันออกไปใหม่ๆนะเนี่ย
อ่าเอาไปกินเด้ออย่าเอาถิ่มเด้อ <chuckles>
ไป
เอา
ไปเบิ่งตอนเราต้มเนาะ
อันนี้
ต้มต้มกิน
กินเลยมันนี่
เย้
ต้มแล้วเอามันมาแหละคันเอาไปส่งคืนมันก็บ่เอาแม่มันก็ถิ่มคือเก่า
เอามันมาเนาะ โอ้กูบอกบอกไปแต่เป็นแต่บ่ได้โพสต์แต่คลิปตัวนี้
เนาะ <chuckles>
ไข่จากห้างแล้วมันเป็นไข่
ไก่จากห้าง
เออ
ลูกแล้ว
เออ
ไปไข่ลูกแล้ว
เพราะว่าแม่มันถิ่มเลยนะตอนนี้นะทุกคน
แม่มันถิ่มแม่มันติดผู้เบา
แม่มันถิ่มปลา เข้า สิส่งมัน
ต้มด้วยให้มันแดงเบิดทุกคนเด้อมึงไปตัดใส่ไหนมาเด้อ
เออไข่น้อยง่ายๆเหรอ
มึงต้มแล้วมึงก็ตอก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 ตัดใส่จานมาให้มันได้กินเบิด
ต้องกินไข่เป็ดไข่ไก่ดูดาก็ตี กินแค่นกกระดา
ต้มเลยนะ
เออ ฮะ
ต้มเด้อ
ต้มโต๊ะ
เออแบบนี้หนังเนาะไฟกินเลยก็
ปันกันกิน
ดีนะ
ซักแบบ
เขาไปเบิ่งว่าไง
เบิ่งหยัง
ไป
เอาไปต้มมันก่อนนะ
สี่เสือ
โอ้ลงแงะเลยเนาะ
โห
โอ้บ่ทันเป็นลูก
อืม หักมา
ยังบาง ไปไปต้มบ่บ่
ไปมาจอนไปตบปะวะ
ไปต้ม
อืม อ่ะเปิดอะไรวะ
ว่าคือเปิดเตาแก๊สบ่เป็นแท้วะ หั้นแหละปานนั้นอยากเป็นน้องเขยสู้ข้อยบ่ได้แล้วข้อยเปิดเตาแก๊สเป็น
โอ้
อืม
ก็คุมลงก่อนเนาะ
เออเอา
นี่เนาะทุกคน แฟตแฟตแฟตคือมาเปิด
บ่เปิดดอก
มันเห็นอยู่นะ
เห็น
เห็นเนาะ ไข่นกเข้าที่เฮาหามาได้ ก็ต้องกินเนาะทุกคนมันก็เป็นวัฏจักรของเราเนาะ ทุกอย่างมันก็ต้องมี
มันห้องอยู่ไสวะ
กินแหละเนาะเนาะพอนุ่ม ต้มเนาะไข่จางห้างไอ้เนาะทุกคนมันมันฟูนะ
อืม
ที่จริงแม่มันถิ่มไปได้แดเนี่ยไข่ตัวนี้แต่ว่าแม่มันถิ่มไปได้แต่ว่า
แม่น แม่นติดบ่าว
เอา เสียดายมันก็เลยเอามาต้มกิน
อืม
เพราะว่าแม่มันบ่อยู่นะ อ่ะเบิ่งจ้าหน่อย
ใช้ TikTok บ่ ข้อยไปตัดผมมึงติสร้างเฮ็ดข้อย
เป็นหยัง
แบบปากแตกเลย โกนหนวดแล้วนะ มีด้ามคือ ซอยข่อยจวดตัวนี้ เห็นบ่
ฝากบอกสร้างเลยดิ
ฝากบอกอันนั้นสบายดีเด้อเอื้อยๆอ้ายๆที่บ้านให้ตัดผมนี่บ่จอนตัดผมมาตัดแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้เขาบอกเหรอ
แม่น
ไป
ให้ตัดผมแล้วน้ำพ้นสิมักเพิ่นว่า
อ่า
<laughs>
หัวเสือมันมันได้นะมึงนี่ แต่ว่าปัดเปยังเพิ่นเอาออกเนาะโอ้
ยัง
อีจังเดโอ้ โอ้ เจ็บหัวเลยเนาะ อ่ะ อ่ะเบิ่งถ้าเบิ่ง เนาะทุกคนสุกแล้วเนาะข้าวเดียวประมาณสองนาทีสามนาที โอ้ยโอ้ยฮ้อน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  จับหูบาบิ๊กว่าฮ้อนต้องจับหูเกี่ยวยังไงตัว
เลียศอกดิ เวลาถืออิหยังขี้เข็บแมงงอดตอดเลียศอก
อย่าว่าแม่นแต่บ่
แม่น
มันเศร้าอะนะ บ่ฮู้คือกัน
บ่แม่นว่าเซามันลืมว่าเจ็บหั้นนะ มื้ออื่นน่ะสิฮอดห้าร้อย <laughs> ได้ห้าร้อยข้อยก็ดีใจแล้วคลิป
คลิปบ่
<laughs> ห้าร้อยวิวข้อยก็ดีใจแล้วแหละ
โอ้ อ่ะ พอแล้วเนาะเอาไปให้เรากินเนาะ ไปให้พี่กิน
เป็นตากินอยู่บ่เนาะไป
จักซุปอยู่บ่ ซุปภาษาเอาไปกิน
ไป
ลองชิมเบิ่งผลงานครับนะ มันเป็นดู
มันเป็นดุกว่า
กินไหน
กิน
มันสิพอส่ำนี้บ่หากิน
กินเลยกินเลย
แบะก็มีนะพวกเจ้านี่
นะ
กินเลย
บ่ได้ดอกมันเป็นดุ
สุกแล้ว
กินได้อยู่
ได้บ่
สุกแล้ว
ได้
มันคือบ่กิน บ่ตัวนี้แม่มันหนีแต่เนาะแม่มันหนีปลาเขามันจางห่างแล้วนะ
คือกันแหละกับไข่ไก่ อืมก็คือกัน
แซ่บบ่
อืม
เอาโย อันนี้มันบ่โยเนาะ ผู้ขึ้นเนี่ย <laughs> โอ้ขึ้น
เขาว่าบักอยู่นะ
บ่บ่ได้ล้าเนาะมันเป็นแนวกินนะ
ของกินก็สิด่ากันอะไร
เออ
กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน
เออ
กินเพื่อเลาะ
บ่แซ่บเว้ย
ของมันของมันบ่ได้เป็นไข่ลูก
อืมก็คือกันกับไข่ไก่
แซ่บเนาะ
เอาเข้ามา
อ๋อ
เอามาอีกยัง
เบิดอะติดฮะ
มามาหลายดิ
อื้อแตกหน่วยหนึ่ง
หน่วยนั้นมุนไปน้ำหนาเด้อ
แซ่บป่ะ
แตกไปน้ำหนาวะ
แบบ
มันดิ
เออมื้อหน้าไปเอามาใหม่เนาะ
แบบไข่นกกระทาเด้อ
เดี๋ยวมาขายเว้ยเอาไปขายหน่อย
เออ
ไข่นกกระทาเด้อจังว่าไข่นกกระทา
เออ มื้อหน้าจั่งไปหามาใหม่เพิ่นว่าแซ่บดีเนาะ
เบิด
อืม
เธออันยังบ่เอาท่านน่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> เบิดเท่านี้พี่น้องวันนี้มีหยัง
ประมาณบอกเขาที่จะมาเด้อ
บ่มาน มีแต่ว่าบ่ดราม่าเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเราก็เอามากินหั้นแหละของมันเป็นของกินเนาะ
ของกินเนาะ เขาบ่ได้เอามากิน
เออ
คันเราบ่กิน
เอามา
สัตว์ทุกตัวมันก็ต้องถูกคนเอากินมันเป็นวัฏจักรเราบ่กินเราก็ตาย
มันเป็นเรื่องธรรมะ
ไปดราม่านี่ก็ไปดราม่าไข่ไก่ที่ฉันเนาะ
อาไข่
อืม
กินไข่ไก่ไข่นก
ไก่ไข่เป็ดเด้
คือกัน
กระทาเด้อค่ะ
ฆ่างัวฆ่าควายพู้นสัตว์บักใหญ่ใหญ่ยังฆ่ากินเนาะ
ไข่ได้อ่า
มันก็เป็นวัฏจักรหั้นแหละทุกคนอืมคันบ่กินเราก็ตาย
แต่ขี้เกียจเพิ่นยังกิน
มันเป็นเรื่องธรรมะแบบไอ้เขียวว่า
อืม มันเป็นเรื่องธรรมะอยู่แล้วทุกคน
อืม
นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ
แซ่บเนาะเป็นมันมัน
ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์เนาะกดติดตามให้สิบสองแซดสี่แหน่เด้อพ้อกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย